วันสุดท้ายที่เชียงใหม่ ทีมงานสงฆ์ไทยไกลโรคของเราได้เข้านมัสการพระวิสิทธิตวิสิทโธที่วัดสวนดอกพระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดส่งเสริมสุขภาพและวัดรอบรู้สุขภาพ พระวิสิทธิตวิสิทโธเป็นนักสื่อสารสุขภาพรูปสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาพระคิลานุปถากหรือพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพประจำวัดที่เรียกโดยย่อว่าพระอสวของเชียงใหม่และจังหวัดภาคเหนือของประเทศไทย
พระคิลานุปถากเนี่ยอยู่ภายใต้การเกิดจากธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ ในธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติเนี่ยนะครับหมวดหลักๆเนี่ยเรามีอยู่3หมวดในการขับเคลื่อนสุขภาพพระสงฆ์ พระสงฆ์ดูแลกันเองตามหลักพระธรรมวินัย อุบาสกอุบาสิกาญาติโยมก็จะดูแลอุปถากพระสงฆ์ตามหลักพระธรรมวินัย แล้วพระสงฆ์ก็จะกลับมาเป็นผู้นำในการเรื่องของสุขภาวะของชุมชนสังคม อันนี้คือ3หมวดที่อยู่ในธรรมนูญ หมวดแรกเนี่ยพระสงฆ์ดูแลกันเอง ในเมื่อพระสงฆ์ดูแลกันเองเนี่ยจึงให้คณะสงฆ์สนับสนุนส่งเสริมให้มีพระคิลานุปถาก พระคิลานุปถากถ้าเราพูดถึงคิลานุปถากเนี่ยก็คือ ผู้พยาบาลผู้ป่วยไข้ นะครับถ้าเป็นพระคิลานุปถากก็คือพระผู้พยาบาลภิกษุสามเณรผู้อาพาธนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็มองถึงเรื่องของคีลานุปถากเนี่ยคือการพยาบาลทีนี้ก่อนที่ จะไปดูแลผู้อื่นเนี่ยนะครับพระสงฆ์ก็จะต้องดูแลกันเองก่อนฉะนั้นพระคีลานุปถากก็ต้องมีความรู้ จึงมีหลักสูตรการพัฒนาศักยภาพของพระคีลานุปถาก นะครับของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข70 ชั่วโมงเพื่อให้ภิกษุได้มีทักษะในการดูแล พื้นฐานเบื้องต้นเช่นการตรวจวัด คัดกรองสุขภาพเบื้องต้นการดูแลเวลาเจ็บป่วยการดูแลเวลา อาพาธหรือแม้กระทั่งการดูแลและเข้าใจเรื่องของ สุขภาวะของพระสงฆ์เราจะดูแลยังไงเวลาเราเจอพระสงฆ์เจ็บป่วยอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อท่านมีความรู้แล้วก็ท่านก็กลับมาทบทวนดูแลตัวเองเสร็จแล้วก็ค่อยไปดูแลภิกษุในพื้นที่ที่อาพาธนะแล้วก็มีหลักสูตรพระสงฆ์ดูแลระหว่าง เรื่องร่างกายเนาะเรื่องการดูแลตั้งแต่เรื่องของการขบการฉันนะ การดูแลเรื่องของการพิจารณาอาหารอะไรเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับเมื่อ ได้เครื่องมือแล้วสามารถตรวจคัดกรองแล้วว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ภาวะอ้วนหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในความดันเบาหวานอ้าวแล้วเราจะควบคุมอาหารยังไงเราก็ต้องมีความรู้เรื่องนี้การพิจารณาอาหารขบฉัน หลักสูตรก็จะมีการทำ CPR ด้วย นะครับว่าเหตุฉุกเฉินวิกฤตมาเนี่ยนะครับเกิดอาการช็อกเกิดอาการอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะดูแลกันยังไง ทางทีมแพทย์ทีมหมอนะครับได้มาถวายความรู้เรื่อง CPR เรื่อง CPR แล้วก็จะดูเรื่องของระบบเพราะว่าพระก็ต้องไปดูแลวัด ก็จะมีเรื่องของวัดส่งเสริมสุขภาพสู่วัดรอบรู้สุขภาพจะทำยังไงปกติเนี่ยเรามีแต่วัดส่งเสริมมีเกณฑ์มีอะไรต่างๆมาวัด แต่เราไม่มีพระที่จะเข้าใจเรื่องของสุขภาพอยู่ในวัดเนี่ยมันจะเป็นวัดส่งเสริมก็เป็นวัดส่งเสริมที่ไม่มีชีวิตฉะนั้นพระคีลานุปถากก็จะต้องไปทำให้วัดส่งเสริมมีชีวิตโดยการทำให้เป็นวัดส่งเสริมแล้วก็วัดรอบรู้เรื่องสุขภาพด้วยพระคีลาจึงเป็นพระที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะเป็นกลไกในการจะขับเคลื่อนดูแลสุขภาพตัวเองยังเป็นการที่จะทำให้พระสงฆ์ที่เป็น กัลยาณมิตร ได้สามารถที่จะเข้าถึงสิทธิการรักษาพยาบาลแล้วสามารถที่จะส่งต่อกลับมาดูแลกันเองนะครับพระสงฆ์ก็จะตื่นตัวในเรื่องสุขภาพมากขึ้น เบื้องต้นการสร้างพระคีลาเนี่ยพระอาจารย์ทำหลังจากที่ประกาศธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติแล้วก็ ไปทำหลักสูตรพระคีลานุปถาก นะครับหลังจากได้หลักสูตรแล้วนะครับก็เอาหลักสูตรมาทดลองนะครับอบรม พอทดลองอบรมเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ลงพื้นที่ไปฝึกปฏิบัติ พอฝึกปฏิบัติเสร็จแล้วก็กลับมาถอดบทเรียนเนาะพอถอดบทเรียนเสร็จแล้วนี่ทำไประยะหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกสังคมเริ่มจะ สนใจเรื่องพระคีลานุปถาก มีอยู่การละครั้งหนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยเห็นภิกษุอาพาธนะครับนอนอยู่แม้พระสงฆ์ไม่มีใครสนใจดูแลเลย พุทธเจ้านะครับท่านเป็นผู้ที่ลงมือ ต้มน้ำอุ่นเองเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ภิกษุไข้รูปนั้นที่เป็นหนองเต็มไปหมดส่งกลิ่นเหม็นมากนะครับไม่มีใครอยากเข้าใกล้จนพุทธเจ้าทำเสร็จพระเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายถ้าพวกเราไม่อุปถากไม่ดูแลกันเองแล้วใครจะมาดูแลเรา แล้วใครก็ตามที่อุปถากดูแลภิกษุอาพาธ ก็เปรียบเสมือนอุปถากพระพุทธเจ้าชัดเจนมากในหลักคำที่พระองค์เป็นคำสั่งและเป็นคำสอนด้วยและทำให้เห็นด้วยอย่างเงี้ยก็ถามว่าในพระไตรปิฎกก็มีคิลานุธรรมเนี่ยมันอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เห็นว่า เรามีอสม.ในพื้นที่ระบบกลไกดูแลสุขภาพของชาวบ้านในครอบครัวเรายังมีอสค.เลย ใช่ไหมครับต้องอาสาสมัครมาดูแลกันในครอบครัว ในโรงเรียนเราก็มีอย.น้อย ใช่ไหม แล้ว ในโรงเรียนพระบิดาธรรมเขาก็มีโรงเรียนวัดโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเห็นไหม นู่นนี่นั่นมีกันหมดเลยวัด จะมีพระคิลานุปถากที่มาดูแลอาสาสมัครพระสงฆ์จะมาดูแลกันเองเนี่ยมันเป็นมิติที่น่าอนุโมทนาได้ยินดีอย่างยิ่ง ได้เป็นผู้มีส่วนร่วมในการที่จะ ร่างหรือ มีส่วนร่วมที่จะจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น ธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาตินะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าคณะภาค 6 วัดพระแก้ว หลวงพ่อท่านก็เป็นประธานวันนั้นนี่ท่านก็ถามว่า ได้ธรรมนูญแล้วจะไปเคลื่อนยังไงหลวงพ่อบอกว่าเป็นงานปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนานะต้องทำให้เห็นว่ามันจะชัดเจนขึ้น หลวงพ่อจะดูจะติดตามดูว่าจะได้ทำได้จริงไหมอันนั้นคือแรงบันดาลใจเหมือนกับว่าโอ้หลวงพ่อพระมหาเถระท่านทักท้วงมาและท่านติเตียนเนี่ยเพราะท่านก็สนใจ หลังจากที่ รับฟังความคิดเห็นนะครับเรียบร้อยแล้วประกาศใช้ธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติเมื่อเดือนธันวาปี 60 ก็เลยตั้งปณิธานมุ่งมั่นว่าเอ๊ะเราควรจะขับเคลื่อน เราอาจจะไม่ได้ทำทั้ง37ข้อให้ครบทั้งหมดแหละแต่ว่าเราอาจจะต้องทำประเด็นใดประเด็นหนึ่งให้มันชัด ได้ไปเห็นพระสงฆ์อาพาธได้ไปเห็น ญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาที่นอน ป่วยอยู่ในบ้าน แล้วก็มีพระคีลานุปถากเข้าไปดูแลไปเยี่ยมให้กำลังใจได้เห็นความรู้สึก แววตาเห็นความสุขของชาวบ้านแล้วมันเกิดแรงบันดาลใจ พลังของพระสงฆ์เนี่ยไม่ใช่จะมาดูแลแค่พระสงฆ์แต่พระสงฆ์พระคีลานุปถากยังเป็นพลังให้กับทางรพสต.อสม.นะครับแม้กระทั่งเป็นพลังให้กับทางคุณหมอได้มีพลังในการช่วยเหลือคนอีก พระอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นรพสต.เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยยังไม่เคย ได้มีโอกาสเข้าวัด ไม่ได้มีโอกาสได้ทำบุญได้นั่นเลยแต่พอมาทำงานกับพระกีฬาเหมือนกับว่าเขามีโอกาสได้ทำบุญนะครับแล้วก็เอาพระกีฬาไปเยี่ยมผู้ป่วยก็เหมือนกับว่าเขาก็ผู้ป่วยก็ได้มีโอกาสได้เจอพระอีกอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแล้วเอาไปมาก็บางอย่างก็คือการทำงานของรพสต.อาจจะไม่ทั่วถึงเข้าเวลาจะไปดูแลสุขภาพของพระจะไปวัดความดันพระรู้สึกว่าเอ๊ะจะไม่เหมาะตามพระธรรมวินัยไหมอสม.เป็นผู้หญิงบางทีก็จะไปจับต้องพระก็ไม่ได้แต่พอมีพระคีลานุปถากแล้วรู้สึกการทำงานก็มันเรื่องคล่องขึ้นมีคนขึ้นนะครับที่เราประกาศธรรมนูญแล้วเราก็มาทำแผน8จังหวัดแล้วเราก็ทำแผนกันว่าเราอยากจะได้พระคีลานุปถากตำบลละ1รูป ทั้งหมดมีอยู่103อำเภอเราได้พระ108รูปเป็นการปลุกเสกพระคีลาครั้งแรก108รูปโดยใช้เวลา10วัน 10 วัน 10 คืนในการปลุกเสกพระคีลานุปถากพอปลุกเสกเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละอำเภอเนี่ยอย่างเช่นจังหวัดลำพูนมีอยู่8อำเภอก็8รูปนี้ก็ไปทำการขยายเนาะแพร่ก็ไปขยายทีเนี้ยพอเกิดการขยายมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับพระคีลานุปถากจังหวัด8จังหวัดภาคเหนือมีอยู่ 1,250 รูปนะครับเมื่อเดือนกุมภาปีที่แล้วนะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับ วันมาฆบูชา ปรากฏว่ามีพระคีลานุปถากทั้งหมด 1,265 รูป นะครับก็เลย โอ้โหมันเหมือนมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยว่าภายใน1ปีเราสามารถรวบรวมไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ก็จริงแต่เป็นพระคีลานุปถากที่ครบจำนวนเนี่ยนะแต่พอว่าพูดถึง8จังหวัดหลังจากที่เราไปเสร็จแล้วนะครับพระอาจารย์ก็นำทั้งหมดพระคีลานี้ไปถอดบทเรียนที่วัดยานนาวาถวายพระเดชพระคุณเจ้าคุณสมเด็จ วัดยานนาวานะครับให้ท่านได้เห็นว่าแต่ละจังหวัดได้ขับเคลื่อนพระคีลาอยู่จำนวนเท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็ได้มีการถอดบทเรียนทำแผนแล้วก็จะขับเคลื่อนพระคีลาไปยังไงก็เกิดเครือข่ายร่วมมือกันทั่วประเทศพระคีลานุปถากนะครับถ้าเรากลับมามองถึงตัวของพระคีลานุปถาก ในจังหวัดเชียงใหม่จริงๆเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ200กว่ารูปแล้วนะครับ200กว่ารูปมีอยู่26อำเภอ นะครับ ดังนั้นกระบวนการพัฒนาพระคีลานุปถากเนี่ยก็จึงเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนหรือพัฒนาศักยภาพของพระสงฆ์รุ่นใหม่ ที่จะเป็นพระนักพัฒนาเป็นพระนักคิด นักสังคมนะครับแล้วก็เป็นนักจิตอาสาที่จะต้องมาพัฒนาดูแลระบบของการรักษาหรือการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์กันเองอันนี้คือสุขภาพทางร่างกายด้วยแล้วก็ควบคู่กับสุขภาพทางจิตใจ ของภาคเหนือเนี่ยบริบทค่อนข้างจะแตกต่างกันเพราะภาคเหนือเนี่ยมันพระอาจารย์ธรรมเนี่ยมีพระคีลานุปถากในอำเภอ ในระบบอำเภอนะ มีสามเณรคีลานุปถากในโรงเรียนพระปริยธรรม8จังหวัดมีอยู่100โรงเรียนก็มีคีลานุปถากคือสามเณรอยู่นั้น
โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ซึ่งทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่ 407 โรงด้วยกัน โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 28 โรง ทีเนี้ยคือ การขับเคลื่อนงานของพระคีลานุปถากเนี่ยซึ่งโรงเรียน ถามว่าก็มีแนวปฏิบัติมานานละแต่คำว่าคีลานุปถากเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้เอามาใช้เราได้เอามาใช้ต่อเมื่อมีธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติเกิดขึ้นแล้วก็มี หลักสูตรพระคีลานุปถากเกิดขึ้นที่ ท่านอาจารย์ดร.วิสิทธิ์เนี่ยเป็นพระที่จะขับเคลื่อนในการพัฒนาหลักสูตรพระคีลานุปถากแล้วก็ให้แต่ละโรงเรียนในตัวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย28 โรงได้ส่ง พระภิกษุซึ่งเป็นครูประจำโรงเรียนแล้วก็นักเรียนส่วนหนึ่งไปอบรมตามหลักสูตรที่ทาง ผู้จัดกำหนดว่าจะกี่วันกี่ชั่วโมงซึ่งทางโรงเรียนเราก็ได้ส่งทั้งพระซึ่งเป็นครูสอนแล้วก็สามเณร ประมาณสัก 3-4 รูป เข้าร่วมอบรมหลักสูตรหลังจากอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอากลับมาใช้ที่โรงเรียนบาลีสาธิตเนี่ยนั่นก็คือว่า สามเณรที่เจ็บไข้ได้ป่วยในแต่ละวันเนี่ยก็ ทุกวันทุกวันเนี่ยหลังจากสวดมนต์ทำวัตรเช้าเสร็จเณรก็จะมาแจ้งว่า รูปนี้ป่วยเป็นโรคนี้โรคนี้ไม่สบายแบบนี้แล้วก็จะมีพระคีลานุปถากก็จะเป็นผู้ที่จะดูแลอำนวยความสะดวกตั้งแต่พาออกจากโรงเรียนไปที่ตึกสงฆ์เพราะว่าสิทธิการรักษาของสามเณรที่นี่ทั้งหมดเนี่ยจะแจ้งสิทธิการรักษาพยาบาลไปที่ตึกสงฆ์ของสวนดอกทั้งหมดเลยก็ถือว่าโรงเรียนได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนพระคีลานุปถากในโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาอันนี้ก็สนับสนุนมารู้สึกเกือบปีกว่าๆแล้วอันนี้คือเป็นเบื้องต้นที่โรงเรียนเข้าไปมีส่วนร่วมในเบื้องต้น
ล่าสุดนี้กำลังจะทำเอาหลักสูตรของพระคีลานุปถากหลักสูตรของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์หลักประกันสุขภาพบูรณาการอยู่ในหลักสูตรของปริยัติ ซึ่งให้สามเณรไปเรียนสมมุติว่าให้ม.4 เรียนฝึกปฏิบัติกับม.1 ให้ม.5 เรียนฝึกปฏิบัติกับม.2 ให้ม.6 เรียนดูแลม.3 พี่ดูแลน้อง ระบบกลไกดูแลสุขภาพมันเกิดขึ้นในโรงเรียน แล้วให้ครูอนามัยเนี่ยเป็นผู้ที่สอนเอาหลักสูตรนี้ไปสอนเลย นะครับโดย เอาหลักสูตรเนี่ยไปอยู่ในโรงเรียนให้ชัดซะนะครับวิชาลูกสงลูกเสือเนี่ยพระเรียนไม่เรียนอยู่แล้วก็เอา CPR ไปใส่แทนได้ไหม <laughs> อย่างเงี้ยดูแลกันเรื่องสุขภาพอ่ะคัดกรองกันบ่อยๆอ่ะ วัดความดันทุกวันอ่ะยิ่งดี จะได้รู้สถานการณ์ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่หลักสูตรพระคิลานุปถากเนี่ยได้ผ่านการอบรมทั้งโรงเรียนทั้งคณะสงฆ์ ตำบลอำเภอจังหวัดแล้ว สิ่งที่มันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่สุดก็คือว่ามันจะได้ถูกบรรจุลงมาในหลักสูตรของสุขศึกษาและพละศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมมันก็จะทำให้ครูฆราวาสญาติโยมทั่วไปเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปอบรมหลักสูตรพระคิลานุปถากเพื่อกลับมาสอนพระเณรเพราะครูที่สอนสุขศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นครูฆราวาสไม่ใช่ครูพระเพราะว่าโรงเรียนปริยัติเนี่ยมันเปิดสอนในระดับมัธยมเวลารับครูเนี่ยเขาจะรับตรงสาขาถ้าเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่คือฆราวาสพระเราไม่ได้ไปเรียนเรื่องสุขศึกษาพระก็จะเรียนเรื่องหลักของพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่แต่ก่อนนั้นเนี่ยคือมันยังอยู่ในวงจำกัดก็คือเอาพระไปอบรมหลักสูตรเพื่อให้พระได้ช่วยเหลือพระด้วยกันแต่ต่อไปเนี่ยหลักสูตรตัวเนี้ยมันจะมาบูรณาการอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาต่อไปหน้าที่ที่จะต้องสอนพระคิลานุถาคือฆราวาสฆราวาสก็ต้องไปเรียนรู้ให้มากขึ้นแล้วต่อไปพระอาจารย์ว่าฆราวาสก็จะรู้จักคำว่าพระคิลานุถาเนี่ยมากขึ้นแล้วก็จะช่วยพระสงฆ์ได้มากขึ้น
พระธรรมจาริกเพราะพระธรรมจาริกนี่ก็จะอยู่ตามอาสมที่อยู่บนเขาใช่ไหมอยู่กับชาว พี่น้องที่เป็นชาติพันธุ์ นะพออยู่กับพี่น้องที่เป็นชาติพันธุ์เนี่ยเขาสื่อสารภาษากันได้บางทีโรงพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่รพสต.ยังสื่อสารภาษาท้องชาติพันธุ์ไม่ได้ก็ต้องอาศัยพระคีลาในเป็นล่ามสื่อสารอีกเห็นไหม พระคีลา เรื่องของพระธรรมจาริกนี่ก็มี อะไรที่พระสงฆ์ควรทำ ที่ไม่ก้าวก่ายไปหาฆราวาส อะไรที่ฆราวาสควรทำที่จะเอื้อต่อบุญกุศลที่จะพัฒนาแล้วพุทธองค์ ท่านให้บทบาทชัดเจนนะระหว่างบทบาทฆราวาสกับบทบาทของพระสงฆ์นะทาน ศีลภาวนา พระสงฆ์ต้องเอื้อต่อฆราวาสถ้าเกิดว่าญาติโยมไม่ได้ให้ทานพระสงฆ์ก็อยู่ไม่ได้แต่พระสงฆ์ไม่ได้ไปเริ่มที่ทานแล้วนะพระสงฆ์เนี่ยเริ่มที่ศีลสมาธิและปัญญาเห็นไหม พระเจ้าให้กลไกเครื่องมืออย่างชัดเจนให้บทบาทนี้นะความสำคัญนะเรื่องนี้นะ แต่ทีนี้พอวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเนี่ยเราจะไปขอให้เกียรติฆราวาสมาเลี้ยงมาอุปถัมภ์มาอะไรมันไม่ได้แล้วตอนนี้วัดก็เริ่มจะล้างกันไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมสังคมมันเริ่มเปลี่ยนไป ฉะนั้นบางอย่างพระจะต้องอยู่ด้วยตัวของท่านเองก่อน เราทำเองไม่ได้หรือมันจะนั่นมาก็ชวนทำกิจกรรมไงให้ญาติโยมมาทำในวัด มันต้องทำอย่างนั้นแล้วนะพระอาจารย์ว่ามันต่อไปถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยพระจะอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วพระก็จะรอแค่ฉัน แล้วญาติโยมเนี่ยมีความเชื่อว่าเวลาท่านถวายอาหารให้กับพระท่านไม่ได้ถวายให้พระฉันนะ ท่านถวายให้กับญาติพี่น้องที่รับ ล่วงลับไปเรียบร้อยแล้วนะ เข้าฝันน่ะ ยายอยากสูบบุหรี่อ่ะ เอาถวายดิถวายดิใส่ดิใช่ไหมทำบุญถวายสังฆทานใส่ให้เลยอู้ยายชอบแกงกะทิ ไม่ได้คิดถึงพระที่จะรับเลย อย่างนี้เป็นต้นอ่ะ เอาแล้วก็ท่านรับไป ท่านรับแล้วท่านก็ต้องพิจารณาฉันนะ อย่างนี้เห็นไหมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องมีการทำความเข้าใจกันสมมติว่าพระอาจารย์ยังอยากเห็นเลยว่าเอ๊ะถ้าเข้าไปที่วัดมีพระอยู่กี่รูปมีเบาหวานอยู่กี่รูปความดันกี่รูปภาวะอ้วนมีป้ายติดไว้เลยอะไรประมาณนี้เนาะ ญาติโยมจะถวายก็ดูสถานการณ์ของคนที่จะรับก่อน ถ้ามันเป็นไปได้อันนั้นคืออันหนึ่งที่จะเป็นการสื่อสารให้ญาติโยมว่าโอ้ภาวะท่านมีเป็นโรคแบบนี้เยอะ ถ้าอย่างนั้นท่านรับตรงนี้ไม่ได้แน่นอนก็จะได้จัดการในพิจารณาให้เห็นว่าอะไรที่ควรที่จะ บทบาทหรือว่าแม้กระทั่งการจะเดินเติบโตของเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปแน่นอนกระทบกับความเป็นอยู่ของบริบทของพระสงฆ์ทุกวันนี้เราพูดถึงเรื่องพระสงฆ์แล้วเนี่ยนะครับพระสงฆ์ก็เริ่มบวชน้อยลง เราเห็นวัดร้างมากขึ้นนะครับ แต่ก็มีการสร้างวัดใหม่เกิดขึ้นมากพระบวชน้อยลงสาธารณทายาทก็เริ่มน้อยลงสาธารณทายาทที่มีศักยภาพก็เริ่มน้อยลง อันนี้ส่งผลกระทบอย่างโดยตรงเลยเรา มีแค่วัดแต่เราไม่มีคนที่จะอยู่ในวัดเพื่อจะทำให้วัดเนี่ยเป็นความมั่นคงของวัดผู้คนที่จะบวชอยู่ก็อายุมาก นะครับเป็น ทำงานผ่านชีวิตมาแล้วอยากจะพักแล้วก็มาบวชอยู่ ซึ่ง เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจะสนใจเพราะว่ารู้สึกว่าตามกระแสไปละ การบวชนี้หมายความว่าถ้าบวชนี่คือบวชเรียน แล้วการเรียนการสอน ในมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้ตอบโจทย์ไปถึงการสร้างอาชีพ ท่านั้นเนี่ยเราก็มาบวชเสร็จเอาแล้วจะไปประกอบอาชีพอะไรอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบอันนี้พระอาจารย์คิดว่าเป็นกับผลกระทบที่มันจะเดินเติบโตของเรื่องของ เศรษฐกิจเรื่องการศึกษาทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามองอีกอันหนึ่งก็สภาพแวดล้อมก็เป็นส่วนสำคัญเราจะเห็นว่าตอนนี้วัดเริ่มจะเป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้นให้การท่องเที่ยวให้คนได้มาเห็น มาสัมผัสแล้วก็กลับไป แต่เราไม่ได้มีวัดเพื่อที่จะ ปลูกฝังพัฒนาเพื่อที่จะให้คนได้ เรียนรู้และปฏิบัติธรรม แล้วก็อีกอันหนึ่งพระอาจารย์เห็นก็คือผู้คนก็เริ่มที่จะห่างจากวัดไป ด้วยภาระสังคมอะไรต่างๆต้องไปทำงานอะไรต่างๆแล้วการวิถีชีวิตเมื่อ ไม่ได้เข้าวัด นะพระ บิณฑบาตเลี้ยงชีพญาติโยม ก็ไม่มีโอกาสมาใส่บาตรเนี่ยวิถีชีวิตของพระเมื่อบิณฑบาตไม่ได้ก็ต้องกลับมาทำอาหารที่วัดมีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไอ้ความเป็นชุมชนมันก็เริ่มห่างกันไปเป็นชุมชนเมืองแต่ก่อนเราเห็น วันพระเนี่ยญาติโยมก็มาทำบุญที่วัดเราก็จะรู้เลยว่าถ้าใครไม่มาวัดเนี่ย แสดงว่าต้องไม่สบายละ เป็นอะไรหรือเปล่าก็ต้องถามกัน แต่ทุกวันนี้วันพระหรืออะไรต่างๆเราก็ไม่ค่อยเห็นญาติโยมมาความเป็น ชุมชนมันหายไปแต่กลับเป็นชุมชนเมืองแทน จุดศูนย์กลางของวัดก็คือทำให้ชุมชนมีความสุข เกิดความชุมชนเป็นสุขเหมือนกับเป้าหมายของธรรมนูญที่ว่าไว้เนี่ยเราคิดว่าเมื่อพระแข็งแรง พระในวัดมีสุขภาพดี นะครับท่านจัดการสุขภาพตัวเองได้สื่อสารเรื่องสุขภาพได้ท่านก็เทศสอนญาติโยมเรื่องการดูแลสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจได้ แล้วก็วัดก็จะมั่นคงมีพระมีอะไรเยอะ มีคนเข้ามา ปฏิบัติธรรมมากมายในวัดสุดท้ายเนี่ยเมื่อวัดมั่นคงแล้ว ชุมชนนั้นก็จะเกิดความสุขอันนี้คือเป้าหมายของธรรมนูญเลยนะ เป้าหมายของธรรมนูญชัดเจน
จากจุดเริ่มต้นเมื่อครั้งที่ท่านได้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรพระคิลานุปถากที่วัดยานนาวาพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานคร ทำให้เล็งเห็นความสำคัญของบทบาทหน้าที่ของพระคิลานุปถากในฐานะมดงานที่ทำงานดูแลส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์เป็นการจุดประกายในการทำงานด้านการขับเคลื่อนพัฒนาพระคิลานุปถากในเขตพื้นที่จังหวัดภาคเหนือโดยเริ่มต้นจาก 8 จังหวัด 103 อำเภอด้วยการจัดอบรมหลักสูตรพระคิลานุปถากจำนวนตั้งต้น 108 รูป และในระยะเวลาเพียง 1 ปี สามารถพัฒนาพระคิลานุปถากหรือพระอสวได้ถึง 1,265 รูป ซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมสุขภาวะของพระสงฆ์ด้วยกันเอง และยังเป็นต้นแบบด้านสุขภาพของชุมชน ตามแนวทางของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติ ด้วยพลังแห่งพระคิลานุปถาก
เจริญพรท้ายสุดนี้นะครับอยากจะฝากข้อคิดแล้วก็เพื่อเป็นพลังในการที่ทำงานนะครับ การเกิดขึ้นของพระคิลานุปถากเป็นการก่อเกิดขึ้นภายใต้ธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติเพื่อที่จะให้พระสงฆ์เหล่านี้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีเป็นวัดที่มั่นคงไปสู่ชุมชนที่เป็นชุมชนผาสุข ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่พระคิลานุปถากก็เกิดขึ้นมันก็จะทำที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสุขภาพของพระสงฆ์ก็ยังไม่มีใครดูแลอย่างเป็นระบบนะครับก็อยากให้เมื่อมีพระสงฆ์พระคิลานุปถากเกิดขึ้นแล้วนี้การดูแลสุขภาพของพระสงฆ์ก็จะเกิดเป็นระบบ ก็ขอฝากว่าการดูแลเอาหลัก ที่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกไว้ว่าใครก็ตามที่ดูแลอุปถาก ภิกษุผู้อาพาธก็เปรียบเสมือนดูแลอุปถากพระพุทธเจ้า